หนุ่มกรรชัย โพสต์ซึ้งอวยพรวันเกิด น้องมายู แต่รูปไม่รู้จะโฟกัสลูกหรือพ่อดี วันเกิดลูกสาวสุดที่รักทั้งทีนอกจากจะเห็นเมปธิดาโพสต์อวยพรวันเกิดน้องมายูที่ปีนี้อายุได้10 ขวบแล้วนั้นก็ไม่พลาดที่พ่อหนุ่มกรรชัยจะโพสต์ถึงลูกสาวเช่นกัน โดยหนุ่มกรรชัยได้โพสต์อวยพรวันเกิดลูกสาวสุดที่รักลงในอินสตาแกรมกับแคปชั่นว่า HBD นะลูกมาอยู่10 ขวบแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกมีความสุขมากๆเป็นคนดีในสังคมนะลูกป๊ารักหนูที่สุดในโลกเลย MAYUPURADA ซึ่งนอกจากจะเห็นพัฒนาการของน้องมาอยู่ที่ค่อยๆเติบโตนั้นต้องบอกว่าคุณพ่ออย่างหนุ่มกรรชัยไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปก็ยังหล่อไม่เปลี่ยนจริงๆมีแต่จะหนุ่มขึ้นเรื่อยๆตามชื่อ